เรียนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเสาร์วันที่ สิบ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ก็เป็นวันพระวันศีลวันศีลใหญ่ วันลงอุโบสถ ชาวบ้านชาวโยมก็มาทำบุญกันเนาะมือหนึ่ง มันก็อยู่ไกลวัดเราก็ มีศรัทธากันอยู่ มันหลายวัด ก็ถือว่าละส่งเสบียงเลี้ยงอาหาร ส่งเสริมพระพุทธศาสนากัน รักษาศีลภาวนากันไป จิตใจเราก็อยู่ในหนทางนี่แหละสัตว์โลกต้องสะสมบุญ ต้องเรียนรู้คำสอนพุทธเจ้าให้ถูกต้อง เราก็สิเกิดความศรัทธาในพุทธศาสนา มีการห่มเหลืองห่มขาวนี่แหละมารักษาศีลสมาทานศีล เรียกว่าสะสมนะความเคยชินในคุณงามความดี มีแต่บุญแต่บาปนั่นแหละที่ว่า ติดตัวเข้าไปฟังกันอันนี้มันก็แม้นนั่นแหละ ผู้ศรัทธาก็สิเสือในบุญ ในบาปมีผลอิเล จัง เฮ็ดบุญกุศลกัน การงานทางโลกมันก็ ต้องเฮ็ดคือว่าหั่นละ แต่ทางธรรมก็ นั่นแหละมื้อหนึ่งวันพระหาโอกาสเข้าวัดแน่ มาฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นการเสริมกำลังบุญ กำลังใจให้เจ้าของ เนี่ยได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง โยมเข้ามาก็ได้มาฟังธรรมฟังเทศน์ในนี้แหละเพื่อกระตุ้นกัน ให้เชื่อนะเชื่อในคุณงามความดีนึงละ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็มาสีเบาะนี่แหละหนทางนรกสวรรค์ อยู่ที่ตัวเฮาทั้งหมด นรกก็อยู่คณะนี่แหละไม่ได้อยู่เตอขี้ดินเนาะ <laughs> สวรรค์มันก็อยู่ในตัวเฮาแหละ คิดตอนยังน้อยคิดว่านรกสงสัยมันสิอยู่เตอดินพุ่นละเนาะคนตกนรก ตกมอนรกพุ่นละ สวรรค์ก็คือที่อยู่เทิงฟ้าพุ่นละ มันคิดไป แท้จริงแล้วสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนี่แหละเนาะใจที่มันเร่าร้อนเปรียบเสมือนนรก ใจที่มันมีความยินดีในคุณงามความดีในบุญกุศล ใจเทวดาเห็นปะใจเทวดา เทวดาในหลังมนุษย์กับเทวดาที่มีจิตใจดี คนนั่นแหละคนที่มีจิตใจดีมีบุญกุศลเมตตาแต่มาอยู่ในหลังมนุษย์ เรียกว่ามนุษย์เทโว กายเป็นมนุษย์ร่างเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดาใจมีบุญกุศล มนุษย์เปโตก็ ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรต <laughs> เปรตเด้เปโตนี่เปรตได้หลังเป็นมนุษย์โดใจฮะโอ้ยมีแต่ความเยอะใดเยอะมีเป็นเปรตนะเออ มนุษย์เดระมนุษย์นรกกับ ร่างกายนะเป็นมนุษย์ ใจเป็นสัตว์นรกนะเป็นเดรัจฉานเป็นอสุรกายเห็นไหมบอกเป็นยักษ์เป็นม่านเห็นบอก เป็นพรหมเป็นเทวดาเห็นบอกบางเถอจิตใจเฮาอันนั้นแหละเป็นเปรียบเสมือน นรกอยู่ในอก สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ เนี่ยบ่ต้องไปเบิ่งไกล ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเฮาทั้งหมด ความเจ็บความแก่ความตายมันก็อยู่ในตัวเฮาละมันมีความเสื่อมความ สลายไปพระพุทธเจ้าให้มาศึกษาธรรมะอันนี้แหละ เนี่ยเมื่อเรียนรู้ตรงนี้แหละ มื้อหนึ่งเขาก็ต้องพลัดพรากเห็นบ่ต้องตายจากกัน เป็นสัจธรรมความจริงที่ หลีกเลี่ยงบ่ได้ ถึงแม้ว่าคนบ่มาฟังธรรมะ หรือฟังเข้าใจบ่เข้าใจก็เปลี่ยนไปในทางทิศทางเดียวกัน ก็คือตายคือกันหมด สิยอมรับบ่ยอมรับก็ต้องตาย มีแม้นว่า คำว่าตายเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่อัปมงคลมันมีแม้นแต่มันเป็นคำจริงเป็น คำเว้าที่ควรพิจารณาว่าทุกคนนี่เรียกเลี้ยงบ่ได้ ความตายนี่มันต้องเจอกันทุกคนสิยอมรับบ่ยอมรับแล้วก็ เห็นว่าเอาความตายขึ้นมาแล้วก็ย้านกันเอาความแก่ขึ้นมาแล้วก็บ่อยากแก่ แท้จริงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ควรยอมรับ แก่มันแต่ยังน้อยละเห็นป่ะแก่ตั้งแต่ท้องแม่ละ แก่คู่มือ อืม นั่นน่ะแก่ยังมีสุดนะนะเห็นป่ะแก่เป็นเด็กน้อยอยู่ในท้องก็แก่เห็นป่ะท้องแก่ เออใหญ่ขึ้นมาก็แก่ เป็นเด็กน้อยก็แก่มาเรื่อยๆเด้ เฮาบัดเบิ่งว่าผู้เฒ่ากันโอ้ยแก่แล้วเจ้า เฮายังเด็กน้อยอยู่ยังบ่แก่นะที่จริงก็แก่มาเรื่อยๆเพิ่นเปรียบเสมือนกินข้าวหั่นล่ะเห็นบ่ มันกินมันก็ยังมีอิ่มคำเดียวแม่นบ่นั่นแหละ ต้องกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจนหลายคำมันก็อิ่ม กินคำเดียวมันบ่อิ่ม หลายคำมันจังอิ่มมันจังแก่นะอิ่มมันก็เศร้าอิ่ม แต่ก็บ่ฮู้ว่าต้องอาศัยการกินจากคำแรก แก่มันก็ตั้งแต่อาศัยตั้งแต่เด็กน้อยแหละแก่มาเรื่อยๆจนหัวงอกจนเฒ่านะ ก็คือกินข้าว กินข้าวคำแรกก็บ่อิ่มกินสองกินสามกินสี่มันก็ท้องมันก็ ตึงขึ้นตึงขึ้นมันก็อิ่ม มันก็แก่เนี่ยนั่นแหละแก่ มันอิ่มเด้ ธรรมชาติก็เป็นแนนี้แหละ ถ้าเราแก่ลงคู่มือเสื่อมไปคู่มือ เนี่ยความจริงมันก็ปรากฏอยู่กับ ตัวเฮา คือธรรมะนะ ก็ย้อนว่าบ่ศึกษาธรรมก็เลยบ่ มีการเรียนรู้ธรรมชาติ ดังนั้นการที่เราได้มาพบพระพุทธศาสนาได้เข้ามาวัดว่าเนี่ยเราก็มาสร้างความเห็นมันว่า มีความเห็น มีความเห็นทื่อนะเออ มันก็นำนำความสุขมาให้ได้เออเห็นผิดก็นำทุกข์มาให้อะ ความเห็นทื่อก็เห็นไปตามสัจธรรมความจริงนั่นแหละเห็นสังขารที่บ่เที่ยง เห็นนี่หมายถึงว่าปัญญา เห็นความจริง เนี่ยหนทางของเฮานี่กันนี่แหละหนทางที่สิเห็นความจริงได้ก็ต้องมาเรียนรู้ความจริงตามคำสอนผู้รู้คือพระพุทธเจ้าเพิ่น เพิ่นรู้ความจริงเพิ่นเห็นความจริง พระอรหันตสาวก หลวงปู่หลวงตาที่บวชเข้ามาก็มาศึกษาความจริง ความจริงไม่มีแม้สิ่งลึกลับ มันอยู่กับตัวเฮาตลอดความจริง มันบ่แม้นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เออดลบันดาลอีหยังให้เพ้อได้ได้ ก็เรื่องของธรรมะนี่เป็นเรื่องที่ เห็นต่อหน้าต่อตานะเห็นไหมว่ามันแก่มันเสื่อมมันมีได้ดังใจเนี่ยมันนี่แหละความจริงแล้วก็ยอมรับมันนะนะ มันคือธรรมะ คนเข้ามาศึกษาธรรมะเข้ามาวัด พากันหลงแต่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กัน พระมีฤทธิ์มีเดชบ่หวยเถอะก็ว่าศักดิ์สิทธิ์ดี เพิ่นนั่งได้ดลก็ว่าเพิ่นปฏิบัติได้ แท้จริงแล้วธรรมะเป็นสิ่งที่เราต้องมาพิจารณาให้มันเข้าใจว่า ร่างกายนี่แหละคือธรรมะที่มันมีแม้นเฮาจิตใจนี่แหละคือธรรมะ ที่บังคับบัญชาบ่ได้ความรู้สึกนึกคิด เพื่อเฮาศึกษาว่ามันเป็น สิ่งที่ ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้หั่นนะมันความคิดนี่มันหลอกให้เฮาหลงว่าอันนั้นเถียงอันนี้ มันเป็นสุขอันนั้นเป็นทุกข์อันนะแท้จริงแล้วมันมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป คนว่าความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ทนได้ง่าย ตามธรรมะ ความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทนได้ยากเห็นบ่มันก็มีทั้งทนได้ยากทนได้ง่ายแต่มันก็คือความทุกข์ ทุกข์ที่ทนได้ง่ายก็ว่าสุขเฮาก็เฮาก็หลงสุขเฮาบ่จะเจอทุกข์ที่ทนได้ยาก เพราะว่าอันนั้นคือทุกข์ เนี่ยแต่ว่าทุกคนก็ต้องเจอเห็นป่ะเจอแล้วก็ต้อง พลัดพรากเจอแล้วก็ดับ บ่มีอย่างอยู่ยงคงกับพันกับเฮาสุขทุกข์ความรู้สึกคือกัน ผ่านมาผ่านไปแต่ละมื้อ บ่มีอย่างจีรังยั่งยืน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าการเรียนรู้ธรรมะ คือการพิจารณา สิเข้าถึงได้ก็ต้องนี่แหละใครควร ฝึกนะว่าฝึกจิตฝึกใจฝึกแนวคิดมุมมอง เฮาต้องอาศัยสื่อกระตุ้นให้เกิดความมุมมอง ให้มันถูกต้อง ดังนั้นต้องอาศัยสื่อกระตุ้นกัน เนี่ยจังว่าผู้ที่มาบวชอาศัยผ้าเหลืองนี่ก็อาศัยเสื้อผ้าเหลืองกระตุ้นอาศัยผ้าขาวกระตุ้น ในชีแม่พราหมณ์ก็มาวัด เอามาใส่สุดอันนี้มันก็กระตุ้นเราได้ได้เห็นบ่เป็นซื่อ ผ้าเลยใส่สุดอันนี้เข้าไปแล้วเออมันรู้สึกว่า เออเป็นเป็นการปรุงแต่งเป็นซื่อกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเราเป็นพระนะโหก็ล้วนแล้วเมื่อปลงผมแล้วได้เนี่ย เออบ่ได้สนในผมทรงนั้นทรงนี้ นี่มันก็มี สิ่งกระตุ้นก็คือซื่อในวัด มีข้อศีลบัญญัติขึ้นมาให้ปฏิบัติ มีข้อวัดปฏิบัติในบางวัด ครูบาอาจารย์ก็ตั้งกฎระเบียบ ให้เราได้ปฏิบัติแนวนั้นแนวนี้สวดมนต์ไหว้พระ นี่บอกสมาทานศีลวันพระ ก็เป็นเสื้อกระตุ้นให้จิตใจเนี่ย ได้เกิดการศึกษาในพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เนี่ย นี่แหละได้เข้ามาบวชได้เข้ามาศึกษา เอออันนี้ก็สิบอกบุญเนาะเออโยมแค้นเนี่ยอุบาสกแค้นก็สิได้บวชวันที่สิบห้า เป็นอุบาสก อยู่ในวัดเฮาหลายปีแล้วสองปีกว่าแล้วล่ะ เออ ก็สิบวชเพื่อจะร่วมเป็นเจ้าภาพเอ่อร่วมบุญบวชก็ได้อย่างกันนั่นแหละ เนาะบอกบุญกัน การบวชก็เป็นการส่งเสริมให้บุคคลหนึ่งได้เข้ามาห่มผ้าเหลือง ในการศึกษาพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละโดยเฉพาะวัด เฮาหรือว่าวัด สาขาวัดป่าสังคุยเนาะก็เน้นการ ฟังเทศน์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมละกิเลสตัณหาเนี่ยแหละให้ได้รับสื่อ นะลูกหลานชีบวชก็เออเพื่อมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาก็มาร่วมบุญกุศลกัน เป็นเจ้าภาพบวชนะก็มีอานิสงส์หลายได้เจ้าของก็ได้บวชก็เออโอ้เห็นผู้นั้นบวชแล้ว เนี่ยทำบุญบวชเนี่ย จิตใจนะเออบวชไม่แน่บวชบะบวช สิบห้ามื้อ <laughs> บวชบ่ได้ติดทหาร พระน้อยบวชไว้บ่ได้ติดทหารมาบวช นี่ได้กล่าวไว้แล้วเด้อันนี้บ่แม่นได้อันนี้บวชเพื่อว่าศึกษาธรรมมันอยู่มาดลแล้วศรัทธาแล้วนะ เออหาได้ยากโย คนที่ว่าสิบวชเพื่อละกิเลสตัณหา บวชหนีสงสารบ่ได้แม่นบวชผ่านเข้าซกบวชสนุกตามหมู่ บวชบวชเปื้อนพระศาสนานะนี่บวชหากิจนิมนต์มันก็มีแม่นนี่ บวชศึกษาพระธรรมคำสอนเพื่อ เมื่อพ้นทุกข์นะพระพุทธเจ้าก็มี จุดประสงค์อันนี้ละ พุทธประสงค์เพิ่นว่าพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้มาก็ เพื่อมาสอนสัตว์โลกให้เข้าใจธรรมะ ให้พ้นทุกข์ อาศัยเขามาบวชอาศัยซื่อพระเหลืองมันก็เกิดความสำรวมลงได้เห็นบ่เกิดสติ เออมีข้อวัดปฏิบัติต่างกับการเสื้อผ้าขาวจะได้เออเห็นบ่คือเขาเสื้อผ้าขาวมาวัดนี่ละเห็นบ่มันก็รู้สึกสำรวม ว่าออกไปจากวัดแล้วไปใส่สุดหยังสุดดำหน้าก็ไปดำหน้าแม่นบ่ ส่วนข้าราชการเป็นครูเป็นหมอในนี้ก็ไปสอนนักเรียนมันก็ต่างกันอยู่ มันก็บ่มีสติได้แม่นบ่ ในเรื่องของ การพิจารณา นี่แหละฮะจังว่า เนี่ยมันมีตัวซอยก็คือซื่อ ในการปฏิพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ การมาบวชถ้าเขาเข้าใจซื่อเขาก็สิใช้เป็น ก็คือหลวงพ่อเพิ่นเว้าหั่นล่ะ มาบวชแล้วก็บ่เข้าใจซื่อตรงนี้มันก็ใช้บ่ถึกคือกันมาห่มเหลืองก็มาเอาลอกลวงชาวบ้านก็ได้ เออมาบอกบุญอาตมาสิสร้างอันนั้นสร้างอันนี้ เออ อาตมาฝันในนั้นในนี้เมื่อคืนนี้นะ <laughs> พากันหลงเห็นบ่ เออมันไปในทางที่บ่แม่น ทางพ้นทุกข์บ่แม่นพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้า เนี่ยผู้มีปัญญาฟังธรรมเข้าใจ เฮาก็สิส่งเสริมพระที่เพิ่นบวชเพื่อละกิเลสเห็นบ่มันได้แม่นแนวทางที่ไปไปสร้าง แบบหลงงมง่ายเอาบุญเอา อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มีพุทธรูปวัดใดศักดิ์สิทธิ์ก็ไปอ้อนวอนขอพร ขอลูกขอโผขอเมียก็มีเห็นบ่ขอให้ได้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ บนบานศาลกล่าวไป หวังล้ำหวังรวย นี่แหละ ความเกิดขึ้นมาในจิตเห็นบ่นั่นแหละอุปาทานขันธ์ นะสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเนี่ย ว่าโดยย่อขันธ์ทั้งห้าอุปาทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์บ่ฮู้ มีแต่จะได้จะมีมีแต่ จะได้ตำแหน่งสูงจะได้เงินนะในลาภสักการะอะไร ความหวังเห็นบ่ความหลงของสัตว์โลก แต่ว่าได้ก็ดีอำนาจแต่เอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์คือว่าใช้มาเป็นสื่อที่จะช่วยให้เกิด บุญเกิดกุศลผู้มีอำนาจก็สามารถเฮ็ดบุญกุศลได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็นำพาลูกบ้านทำบุญได้พัฒนาหมู่บ้านให้สะอาดมันก็เป็นบุญได้ สร้าง ไฟตามถนนหนทางมันเกิดอุบัติเหตุบ่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อหน้าฝนเป็นนั่นนั่นนี่ก็เป็นบุญได้หั่นนะกัน นี่หมายว่า บ่มีได้บ่มีประโยชน์ได้แต่ว่าใช้บ่เถอะ ไปเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้มีอำนาจนักการเมืองแล้วก็ไปโกงเขาแน่นี่ <laughs> ใช้ไปในทางทางไหนนะทางนรกนั่นแหละเออ เออเฮ็ดทางนรกให้เจ้าของทั้งที่โอกาส มีอำนาจแม่นบ่ มีโอกาสนำพาให้เกิดประโยชน์ คือพระเจ้าพิมพิสารเพิ่นน่ะ มาพระราชากษัตริย์พาบริวารไปฟังธรรมบรรลุธรรมกันพ้นทุกข์กัน บ่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดตกนรก หรือขึ้นสวรรค์บ่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นคน มาเอาโพเอาเมียตาครึ่งเสียเดียวเนี่ยนี้หายเดียวสูญเสียเดียว โพไปทางนั้นเมียไปทางนี้แล้วมึงไปเมียไผสูญเสียเดียวโย่นี่บ่ มันต้องมาเกิดอีกเห็นบ่ฟังธรรมพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติธรรม เกิดธรรมาภิสมัย มีความเลื่อมใสอย่างน้อยก็ได้ มีความเลื่อมใสศรัทธาบ่หวั่นไหว ขน้อยหูแล้ว คำสอนพุทธเจ้าสอนให้ละกิเลส สอนให้พ้นทุกข์ได้ เข้าถึงแล้วสอนให้เรียนรู้อุปทานขันธ์ห้า เข้ามาวัดมาตั้งดนก็ยังบ่ฮู้เรื่องขันธ์ห้าบ่รู้อริยสัจสี่ ไปวัดก็มีแต่ไปถามเบอร์ถามหวย ฝันดีนะใดครูบา เออโยมเด้ไม่ออกฝันนั่นเลยเมื่อคืน ถามแต่เรื่องผ้ากันส่วนกันลงนรกอันนี้นะเห็นบ่แทนที่เข้ามาวัดแทนที่ละอาศัยพระเหลือง ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้ากับส่วนเดียวลงนรก ไม่ออกก็ส่วนพระส่วนพระลงนรกคือกัน พระก็ส่วนโยมลงนรกเพิ่นผัดพากันยิ้ม <laughs> ยิ้มอยู่ในนรกกันแล้ว เนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่เฮาบ่เข้าใจเห็นบ่ เออเข้าวัดบ่มาฟังธรรมฟังเทศน์ศึกษาพระธรรมคำสอน เธอมีพระไตรปิฎกในตัวก็บ่ฮู้จักเปิดอ่านเดี๋ยว บางเธอเฮาไปบางวัดโอ้ยมีหลายตู้คือกันพระไตรปิฎก บ่มีไผเปิดอ่านดอก เปิดออกมาแม้แต่พระก็ยังบ่เปิดอ่านเปิดออกมาเปิดแข่งกันได้อยู่หนังสือธรรมะคำสอนไปบูชาไว้แล้ว นึกว่าพระไตรปิฎกถวายพระตู้พระไตรปิฎกมีอานิสงส์หลายเพิ่นว่า โยมถวายพระไตรปิฎกวัดนั้นวัดนี้ อานิสงส์คือหยังล่ะ ก็คือคำสอนพุทธเจ้าแม่นบ่อยู่ในพระไตรปิฎกเอามาอ่านเอามาศึกษา เพื่อความพ้นทุกข์เป็นคำสอนที่สอนให้ละกิเลสสอนให้พ้นทุกข์ที่เฮาผัดเอามา ถวายแล้วก็ว่าได้บุญละ พระก็ ส่วนเฮ็ดบุญเฮ็ดอันนั้นละว่าได้บุญหลายอานิสงส์หลาย บ่ได้เกิดประโยชน์เห็นบ่ นี่บางคนใบอ่านแล้วก็เกิดประโยชน์ครูบาอาจารย์หูคำสอนในพระไตรปิฎกสอนเรื่องอย่าง คำสอนในพระไตรปิฎกสรุปแล้วก็มาสอนเรื่องตัวเฮาอะล่ะสอนอุปทานขันธ์ห้านี่แหละพระไตรปิฎก มันมีแปดหมื่นสี่พันนะแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ เออแปดหมื่นสี่พันคาถา สี่แปดหมื่นสี่พันบทนั่นแหละ <laughs> ว่าสิไปอ่านในใดเนาะมันจังสิหมด มันมีแม้น บทแต่ละบทก็สอนให้เฮาละกิเลสเห็นบ่เพิ่นหมายถึงว่าเพิ่นไปสอนผู้นั้นสอนผู้นี้อ่ะนะสอนก็ให้ละกิเลสนั่นแหละละความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง แต่ว่าคำสอนมันก็ตามจริตนิสัยของคนเห็นบ่แต่เป้าหมายก็คือให้ละกิเลสละความยึดมั่นตัวตน คือกายใจบ่แม่นเฮานะ คือทุกข์คือสอนให้เห็นทุกข์นั่นแหละ ทุกข์เกิดจากกิเลสตัณหาในใจเห็นบ่ความเห็นในใจที่มันมีกิเลส เออกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงในใจเห็นบ่ความอยากได้ในรูปเสียงกลิ่นรสเห็นอยู่บ่เฮาอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ แท้จริงแล้วได้มาแล้วก็หายไป เออรูปที่งามๆได้มาหายไปร่างกายเจ้าของที่ว่าเป็นสาวก็หายไป เห็นบ่กลายเป็นยายแก่หัวงอละเห็นบ่ <laughs> ร่างกายแขนขาก็ สิลุกก็บ่ไหวละเอาดากขึ้นก้อนเห็นบ่ร่างกายมันเสื่อม เนี่ยชีวิตเฮาเนี่ยมันมาด้วยความทุกข์ทั้งนั้น นั่นแหละจังว่าให้พิจารณาธรรมนะเฮาสิบ่ เห็นทุกข์หลายอะนะเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ร่างกายข้าน้อยคือ เป็นโรคหลายกว่าผู้นั้นผู้นี้แท้ บ่มี <laughs> บ่มีคำควร บ่มีพิไลลำพันธ์ มีแต่การศึกษา อันนี้แหละมันสอนให้เฮาเห็นบ่ ให้เห็นทุกข์ เจ็บนี่แหละให้สอนให้เฮาเห็นเห็นธรรม แก่นี่แหละสอนให้เฮาเห็นธรรมเห็นบ่ตายนี่แหละสอนให้เฮาเห็นธรรมแต่บัดนี้เฮาบ่มีสื่อมาอธิบายให้เห็น หมายถึงว่า บ่มีสื่อมาอธิบายให้ศึกษานะให้เรียนรู้ให้พิจารณาแนวนี้ มีแต่สื่อโลก มีแต่สอนว่าโอ้ย บ่จะเจ็บ เจ็บไม่ดี บ่จะแก้แก้ไม่ดี บ่จะตาย เออเห็นบ่ มันเพื่อสิจะตายเขาว่า มันคุยกันเห็นบ่เกิดมาแล้วค่อยบ่จะตายได้ค่อย เออ เว้าไปรถบ่จะตายมันก็ตายคือเก่าหั่นแหละ <laughs> นั่นเป็นสิ่งที่เฮาบ่ศึกษาธรรมมาเฮาก็เลยต่อต้าน ความเจ็บความแก่ความตาย ถ้ามาศึกษาธรรมแล้วมันก็เนี่ยมันก็เกิดการพิจารณามีมุมมอง เพิ่นก็อยู่สบายเห็นบ่พระที่ภาวนาพระธุดงค์กรรมฐาน บอกว่าแต่พระแม่ชีแม่พราหมณ์เห็นบ่พระเจ้ามีความศรัทธาคู่มือนี้ก็หลายได้ วัดปฏิบัติบอกว่าโยมก็ปฏิบัติเก่งก็พระก็มี จิตใจสงบร่มเย็นบ่มีกิเลสเห็นบ่ บ่ได้สนใจทรัพย์สินเงินทองอย่างมากมาย แต่ละมื้อก็ กินข้าว แห้งดีแห้งเห็นบ่โดยเฉพาะได้มาอยู่วัดเนี่ย พอออกไม่ออกเป็นอุบาสกอุบาสิกามาอยู่วัดเนี่ย ได้ได้กินข้าวมื้อเดียวก็ภาวนาไปบัดเนี่ยบ่มีภาระอย่างหลาย บ่ได้สร้างกรรมทำเวรกับไผ บ่มีแต่บุญกุศลมีแต่ ดีฝ่ายเดียว ฉะนั้นการบวชเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ดีพุทธเจ้าเพิ่นจังว่าการบวชดีนักแลเห็นบ่ สาธุโขปปัพชา การบวชดีนักแล แต่ว่าบวชก็คือว่าแหละว่าบวชเข้ามาเนี่ยเพื่อศึกษาธรรมะเพื่อละกิเลสละอุปาทานขันธ์มันสิดีแท้ ดีในทางที่สิดับทุกข์ แม่นดีดีอยู่ในบุญกุศลก็ได้แม่นบ่แล้วสำหรับผู้ศรัทธาก็ สิมีความเข้าใจ ส่งเสริมกันบุญ แต่ว่าการบวชแต่ละคนก็เห็นบ่จัดงานยิ่งใหญ่ เออคิดว่าได้บุญหลายย้อน นี่คนมาร่วมงานหลาย เฮานี่แหละเฮาบ่เข้าใจจุดประสงค์ การบวชแท้จริงมันบ่ได้ยาก นะ เออมีแค่เครื่องบวชแค่นั้นแหละเห็นบ่เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดนี่เนี่ยพระพุทธเจ้าบวชในพระ เอ่อสมัยครั้งพุทธกาลไม่ได้มีคำกล่าว อันนั้นอันนี้ได้เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจง ทำที่สุดแห่งกองทุกข์เถิดสำหรับผู้ที่ ยังบ่บรรลุธรรมนะเพิ่นก็สิกล่าวว่าให้ปฏิบัติตามธรรม แล้วก็ทำให้ถึงที่สุดทุกข์ก็คือภาวนาดับทุกข์ มาบวชแล้วก็ศึกษาธรรมะภาวนาดับทุกข์นั่นแหละ ส่วนผู้ที่ บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเพิ่นก็กล่าวอีกแบบหนึ่งเพิ่นก็กล่าวว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติธรรมนั้นเถิดคือมัน ประพฤติตามธรรมแล้วนะคือจบแล้วนะก็ประพฤติไปตามธรรมที่บรรลุแล้วสอน คนที่ยัง เมื่อบรรลุนะเผยแผ่คำสอนพุทธเจ้าต่อไปเด็ก นี่คนมาขอบวชส่วนมากก็ศรัทธาเรียบพ้นทุกข์สมัยครั้งพุทธกาล นี่แม้นบวช จัดงานยิ่งใหญ่เออต้องมีหมอลำ แห่งแถวทางอื่นเขาแห่งโอ้ยกินเรางานยิ่งใหญ่ตัว เมื่อเป็นแสนสองแสนงานบวชบวชมาสิบห้ามื้อเห็นบ่ เออเอาเงินเสียเงินตั้งหลายแต่ บุญกุศลบ่เกิดขึ้นเลยเออแม่นบ่ บุญมองไดล่ะบุญ บุญอยู่ในการที่ว่าเสียเงินหลายครับบ่ บุญคือใจใจที่ยินดีในความดีนะเห็นบ่เฮามีความยินดีในการบวชมันก็เป็นบุญ มีหรือว่าค่อยอนุโมทนากับการทำความดีเฮาก็เป็นบุญเห็นบ่ เพิ่นได้บวชโอ้ยยินดีนำ เพิ่นบวชละ แม้นว่าโอ้ยขี้เหล้าขี้ยาไปบวชบ่ส่งเสริมดอกว่า บ่เยอะบวชมีแม้นบางเทื่อเขา มาบวชเขาก็แก้ไขได้ปรับปรุงได้เนาะคนเฮามันบ่แน่เฮ้ยมันบ่ได้รับสื่อธรรมะ มันก็บ่รู้จักการแก้ไข มันบ่รู้จัก ยานะมันมันบ่รู้จักว่ายาธรรมะโอสถมันดีคือเฮาคือกันล่ะ เฮาบ่เคยบวชเฮาก็บ่รู้ว่าธรรมะ การบวชดีนะใด แค่มาบวชแล้วก็ถ้าคิดว่าสิ เอ่อพรรษานึงก็ละสึกเนาะเดี๋ยวเฮาก็คิดคือกันนั่นแหละแม่นบ่แต่พอมาบวชมาเรียนรู้ศึกษาธรรมะแล้วก็โอ้มันดีอยู่ได้ล่ะ ธรรมะนี่มันสอนให้เฮาละกิเลส สอนให้เฮาเรียนรู้ชีวิตที่หลงในรูปเสียงกลิ่นรส ปรารถนาที่สิมีมีมีโผแม่นบ่ก็หวังความสุข จากรูปเสียงกลิ่นรส เนี่ยปรารถนากามคุณทั้งห้าล่ะ ความสุขของสัตว์โลกคืออยู่ในชั้นของกามเห็นปะ ภูมิของกามมนุษย์เนี่ย เทวดาคือกัน คือมีความปรารถนากามแล้วก็ว่ามีความสุข ตาเห็นรูปที่งามมีความสุขหูได้ยินเสียงม้วนมีความสุข เนี่ยจิตใจเฮาเป็นลักษณะอันนี้ สำรวจเบื้องใจเจ้าของโลด ถ้าใจมันยังต้องการรูปที่งามเสียงที่เพราะอาหารที่แซ่บเสพเข้าไปแล้วก็มีสุข คือฐานะของสัตว์โลก ยังเป็นทุกข์จู้ยังมีกิเลส ยังมีความโง่อยู่นั่นล่ะ <laughs> ยังพ้นทุกข์บ่ได้เออ เว้าโง่แบบสูนขึ้นมาได้เนาะบางคน เจ้าของสลาดได้บ่ เว้ากระตุ้นกันเออเว้ากระตุ้นให้พิจารณา ไม่ได้แม้นว่า ผู้นั้นผู้นี้โง่บ่ได้เจาะจง แต่พุทธเจ้าเพิ่นว่าโง่หมายถึงอวิชชาสัตว์โลกเต็มไปด้วยอวิชชานะ จึงมีการเวียนว่ายตายเกิด เหตุที่มีอวิชชาก็เพราะว่ามีกิเลสตัณหาเพราะไม่มีวิชาล่ะ เอออวิชชาคือความไม่รู้ก็คือความโง่ล่ะ วิชาก็คือความฉลาด วิชาดับทุกข์ ก็คือผู้รู้ผู้รู้คือพุทธเจ้า เรายังมีวิชายังมีความรู้เราก็ต้องมาฟังธรรม เรียนรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง คือสังขารนี่แหละมันบ่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์ อีหยังยึดมั่นถือมั่นอย่างบ่ได้ บ่แม่นตัวบ่แม่นตน นั่นแหละธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของแท้ สมมุติต่างๆในโลกเป็นของปลอมยึดมั่นถือมั่นอย่างบ่ได้ อย่าหวังว่าสิมีความสุขกับผู้นั้นผู้นี้ มี